ครับ เป็น Samsung Galaxy Y นะครับ ที่จะตั้งลงขาย ก็มาดูครับว่ามันไงบ้างครับ จากสภาพนะครับภายนอก ยังกิ๊กๆอยู่เลยครับ เนื่องจากว่าเป็นมือถือที่แม่ผมใช้นะครับ ใส่เคสตลอดครับ ก็นี้ อาจจะไม่ชัดมาก เพราะว่ากล้องที่ใช้ถ่ายนี่ก็เป็นมือถือเหมือนกัน มาดูข้างในครับเวอร์ชัน มาดูด้านหลังนะครับ ตัวแบต ถอดฝาหลังเรียบร้อย แบตหน้าหลัง วอยนี่ซื้อเมื่อวันที่ 5 เดือนเมษายนนะครับ ปี 55เนียนครับ นี้เลอะเป็นรอยนิ้วมือกับฝุ่นนะครับ สภาพภายนอกไม่มีรอยอะไรเลยครับ ฝาหลังเนียนครับ